สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่หัวหินนะคะ ทริปนี้เรามาพักที่โรงแรมไอสนุกนะคะ อยู่แถวๆเขาตะเกียบค่ะ เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องให้ดูนะคะ ระหว่างรอเช็คอินนะคะ นี่มีส่วนของสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำไม่ดีเลยนะคะ ดีเลยเราเคยมาว่ายละแบบสระยาว เป็นสระน้ำเกลือนะคะ ว่ายสบาย แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยว ลงมา 5 โมง ค่อยลงมา ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องที่เป็น pool access นะคะ pool access ตรงนี้ มีห้องแบบ pool access ด้วย ถึงแล้ว อันนี้ห้องที่เราจองเป็นแบบ ห้องสตูดิโอนะคะ ก็ห้องก็ ไม่ได้ใหญ่มาก ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ไม่เล็ก ไม่อึดอัดอ่ะ อันนี้ขนาดประมาณ 28 ตารางเมตรนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็แยกเป็นส่วนห้องน้ำนะคะ แล้วก็โซนที่อาบน้ำ เตียงนอนสบายนะคะ ครั้งที่แล้วที่มาพักแบบนอนสบายติดใจเลย ครั้งนี้เลยมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ที่จองก็เป็นวิวภูเขานะคะ ที่เห็นนั้นน่าจะเป็นเขาตะเกียบ เนี่ย เขาตะเกียบ มีระเบียงด้วยเผื่ออยากไปนั่งทานอะไรข้างนอก ที่นี่เขาบริการดีเนาะ คือแบบดีตั้งแต่ตอนที่ขึ้นมาแล้วก็จะมีพนักงานยกกระเป๋า มีแบบเมื่อกี้ขอตัว slipper ไปเขาก็เอามาให้ ห้องน้ำเป็น rain shower ด้วยอ่ะ อาบสบาย